นี่คือข่าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้รักการจับจ่าย ร้านค้าถึง เก้าแสน แห่งกำลังเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง พลัส ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวจากวิกฤตแต่ที่สำคัญกว่านั้น มันอาจเปลี่ยนโฉมการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไม่นึกฝัน ตั้งแต่การสั่งอาหารออนไลน์ จนถึงการเดินทางสาธารณะอย่าพลาดรายละเอียดที่น่าสนใจนี้เลย เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโครงการ คนละครึ่ง พลัส ที่รัฐบาลเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม จนถึง สิบเก้า ธันวาคม โดยในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่เปิดรับสมัคร และผลตอบรับนั้นน่าประทับใจมากร้านค้าจำนวนมากได้แสดงความสนใจ และเริ่มลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่องรัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้ที่ร้านค้าทั้งหมด เก้าแสน ร้านค้าสร้างความคึกคักให้กับตลาดค้า ปลีกและบริการต่อ งางงาง ส่วนประชาชนนั้นจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ เพื่อให้สามารถเริ่มใช้จ่ายในโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมคาดการณ์ว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการถึง ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งจะนำมาสู่เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยประมาณ แปดสิบแปด ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ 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 ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็นเงินสนับสนุนจากภาครัฐจำนวน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท และส่วนที่ประชาชนต้องร่วมลงเงินเองอีก สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการส่งอาหารสี่รายได้แสดงความพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการด้วย กระทรวงการคลังจึงอนุญาตให้มีการซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ โดยเน้นร้านค้าที่ขายอาหารเป็นหลักเพื่อช่วยส่งเสริมให้พ่อค้าแม่ขายรายย่อยเข้าสู่โลกการค้าออนไลน์ได้มากขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสดีมากสำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่อาจไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยี แต่สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ เช่นจากการขายอาหารข้างทางมาสู่การขายผ่านแอปพลิเคชัน แพลตฟอร์มเหล่านี้ ยังตกลงที่จะลดค่าบริการหรือค่า Gross Profit จี พี เพื่อสนับสนุนโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงแต่สำหรับการใช้บริการรถสาธารณะหรือวินมอเตอร์ไซค์นั้น ต้องมีใบขับขี่สาธารณะที่ถูกต้อง และระบบได้เชื่อมข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้ว เพื่อความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปนายเอกนิติยังกล่าวเสริมว่า หากรัฐบาลจะจัดสรรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อคืนให้กับประชาชน ก็จะพิจารณาให้สิทธิพิเศษกับผู้ที่ยื่นแบบภาษีเช่นเดียวกับในโครงการ คนละครึ่ง พลัส ที่ผู้ยื่นแบบภาษีจะได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ สองพันสี่ร้อย บาท ขณะที่ผู้ไม่ยื่นจะได้ สองพัน บาทเท่านั้น ในอนาคตรัฐบาลอาจมีโครงการคล้ายๆกันออกมาอีก เพื่อช่วยเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวจากภาวะถดถอย ซึ่งอาจเป็นข้อถกเถียงสำหรับบางคนที่สงสัยว่าการให้สิทธิพิเศษแบบนี้ยุติธรรม หรือไม่มันส่งเสริมการเสียภาษีหรือเป็นการลงโอทสคนที่ไม่ยื่นแบบแต่สำหรับมือใหม่ ที่กำลังเรียนรู้เรื่องภาษีนึกภาพง่ายๆว่า มันเหมือนกับการได้รางวัลพิเศษสำหรับคนที่ทำหน้าที่พลเมืองอย่างดีแม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจไม่ส่งเสริมทุกคนอย่างเท่าเทียมก็ตาม ส่วนนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้กล่าวถึงการขยายขอบเขตของโครงการคนละครึ่ง พลัส ให้ครอบคลุมบริการขนส่งมวลชนสาธารณะ โดยกระทรวงได้นำบริการต่างๆเข้าร่วมโครงการเช่นรถโดยสารประจำทางสาธารณะ รถเมล์ รถไฟฟ้าในเขตเมือง และปริมณฑล เรือโดยสารสาธารณะ รถแท็กซี่และมอเตอร์ไซค์รับจ้างหากผู้ประกอบการ หรือผู้ขับขี่รถสาธารณะยังไม่ได้ลงทะเบียนกับธนาคารกรุงไทยจำกัด เค ที บี มาก่อนแต่สนใจเข้าร่วมโครงการก็สามารถไปยื่นเอกสารที่ธนาคารตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบเก้า ธันวาคม นายพิพัฒน์ยังสั่งการ ให้หน่วยงานเกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมการขนส่งทางราง ขอรอ ประสานงานกับผู้ประกอบการรถไฟฟ้าที่ยังไม่เคยเข้าร่วมในเฟสก่อนหน้าให้แสดงเจตจำนงและสมัครเข้าร่วมโครงการ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นสายสีเหลือง สายสีชมพูและสายสีแดง เพื่อให้ทุกอย่างพร้อมก่อนที่ประชาชนจะเริ่มใช้ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ นี่คือโอกาสใหญ่สำหรับทุกคนที่รอคอยการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่คุณคิดอย่างไร โครงการนี้จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจจริงหรือเป็นแค่การใช้เงินภาษีอย่างฟุ่มเฟือย หรือว่าการให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ยื่นภาษีมันยุติธรรมหรือไม่ บางคนอาจเห็นว่าเป็นการส่งเสริมการทำหน้าที่แต่คนอื่น อาจมองว่าเป็นการแบ่งแยก คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และมาเริ่มการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะ